ปัจจุบันของพี่อุ้มกับมีทั้งหมดจากตัวก่อนครับ
ตอนนี้มีมีสามตัวครับ
ยุใส่อีกเกาะส่วนหนึ่ง
ไอยูน่าครับ
อันนั้นก็มี
แมนครับ
อันนั้นราคาเงินหมื่นมีบอ
แมนครับ
ให้พี่น้องมาหาได้อยู่เนาะ
มาได้ครับ
ผมผมปิดไม่มิดเลยหางเนี่ย
เออ
ฮะยายแต่ตัวนี้โอเค
โอ้
เห็นไหม
แม่ยายว่าควายตัวหนึ่งบ่มีอีหยังเหมือนสุอันสุแนวแน่นอน
ได้ยี่สิบมือเพื่อเลยขึ้น เอาไปผสมกับไอ้ไข่มุกขาว
กี่เดือนแล้วครับ
ห้าเดือนครับ
นี่ห้าเดือนแล้วพี่น้องครับ
สนับสนุนโดยหัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโครเบสช่วยดับกลิ่นลดแมลงวันไร้สารตกค้างทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร ตู้ฟักไข่อัตโนมัติช่วยเพิ่มปริมาณอัตราการฟักไข่ได้สูงขึ้นต้องตายูดี
คันแม่นให้คะแนนแม่นี่ได้นาเท่าไหร่
คะแนนเนาะถ้าถ้าตามไปตัดสินเอาคุณลุงพูดเลยครับอ่าคุณลุงเคยเป็นกรรมการ
ก็จะคิดว่าส่วนหน้าห้าอะไรต่างๆอ่ะส่วนนี้ก็ สี่จุดห้า แล้วครับ
ครับผม
เพราะถ้าจะจะกว้างกว่านี้ถึงจะได้ห้าเต็ม
ใช่ครับคุณ
อันนี้ได้ สี่จุดห้า
ครับผม
พี่แม่นแม่นั่นได้ได้ได้หาเต็มเตะครับนั่น
ใช่
ครับ
เอาหามาเบื้องกับ สี่จุดห้า มาใส่กัน
จูงมาอีกจูงมาเทียบใส่กัน
ครับนี่คือการให้คะแนนนี่คือการให้คะแนน
ต้องถามคุณลุงว่า
ผมไม่ใช่กรรมการนะแต่เนื่องจากผมฟังเขามามากฟังฟังทุกเวที
เป็นการจำจำมา
จำมาครับเพราะผมไม่ได้เรียนมาทางนี้ แต่
ลำตัวตัวนี้น้ำตัวหนาลึกข้อปากเข็งไงเออ
คุณลุงนี้ลำตัวได้เท่าไหร่
เอาไป
อ่าลำตัว
สมมติว่านะ
คุณลุง
ให้พี่น้องฟัง
คือเขากรรมการเขาจะคิดเรื่องคำว่าลึกคือคือส่วนตรงนี้อันนี้ให้เต็มนะครับ
ทั้งสอง
ตัวให้เต็ม
โครงสร้างสองตัวนี้ให้เต็ม
ครับแต่ส่วนลำคอท่านสังเกตดูตัวนั้นลำคอจะหนากว่าตัวนี้เห็นชัดเจนด้วยสายตาเลย
เออ
ถ้าอันนั้นได้ สี่จุดห้า อ่าตัวนี้ก็จะได้สี่
คุณลุงครับพูดเรื่องหัวให้ให้ให้พี่น้องฟังก่อนครับ
อ๋อนี่เนี่ยที่ที่
ดูหัว
ว่าคะแนนต่างกัน
กระบาล
กระบาลดูกระบาลหัวเขา
ช่วงนี้จะกว้างกว่า
เออ
อันนี้เป็นหมอเป็นหมอเป็นกลมๆ
แมนหัวหมอท่องก็แหละพอต่อไป
อันนี้กลมๆนี่
แมนหัวหมอไง
อันนี้สิเป็นแบน
แมนอุปมาอุปไมยคือทางเขาเฮี้ยนเจ้าหละคือจังเข้าเขาไม่ละทางบ่ดีละตัวนั้นสิคือท่ายางไปหละเออว่าต่อไป
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่สาระสำคัญมากนะ
ใช่ครับผม
ต่างกันนิดเดียว
ต่างกันนิดเดียว
ครับ
อ่าอันนี้แค่อุปมาอุปไมยแต่สมัย
ครับ
อ่าภาษาเพิ่นบอกแต่ในห้อยเก่าเพิ่นว่า
อันนี้เราดูข้างหน้านะแต่ไปดูหางข้างหลังกลับกันผมผมปิดไม่มิดเลยหางเนี่ย
เออ
ฮะยายปิดหมดเลยแต่ตัวนี้โอเค
โอ้
เห็นไหม
แม่ยายว่าควายตัวหนึ่งบ่มีอีหยังเหมือนสุอันสุแนวแน่นอน
แต่แม่นครับควายบ่เออ
ตัวนี้ได้หางตัวนั้นพันได้หน้า
จาน
แต่ตัวนั้นได้
มันจะดีเป็นคนละอย่างควายแต่ละตัวมันสิขายของมันแต่ละตัวหรอกมันสิหาเจ้าของมันแต่ละตัวเอง
โตทางคุณอ่าคุณลุงมาข้อบอได้คะแนนหลายทอแม่นี่
แนน
เออ
แต่ว่าพืชนาสู่ตัวนี้ใบยักษ์ตัวนี่บรรดาควายเออนาครับกระบาลเออ
เออ
หนากับเขาตัวนี้สิไปกว่าเออตัวนั้นเขาจะบ่หนาบ่เก่งแต่ลำตัวเขาเก่งเออ เอาต่อไป
ทีนี้พอสมมติว่าในการประกวดคะแนนเท่ากันปุ๊บเนี่ยเขาจะมาดูนม
นม
เออ ครบสีเต้าไหมครบ นี่จะเรียงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือหรือเปล่า
เอ
จะมาดูลึกๆเข้าไปอีก
อ มาเบิ่งเต้านมพี่น้องครับ
<laughs>
ถ้าสองตัวเราถ้าสองตัวนี่แบบถ้าสองตัวนี่เต้านมทอกันก็แปลว่าคะแนนมาสูสี
อ้าวคะแนนอ่าเต้านมอีก อ่าดูนะครับดูเต้านมเต้านมมีอ่าครบสี่ อ่าอ่าถ่ายไม่ชัดอ่าตัวนี้จะเรียงสวย
ตัวนี้แหละครับ
อืม
นะนะน้ำเอาตัวนี้ออกไปดู
อ่าอ่าผมเปรียบเทียบไม่ว่ากันนะเพราะว่าควายคอกเดียวกัน
มาเอาตัวนี้ออกไป จะบอกเพิ่นออกไปดูจะบอก
อันนี้เป็นวิทยาทานฝากพี่น้องครับ
จับไปไปตัว เออ ไปจับไปไป
คะแนนเต้านมเท่ากันอีก
คะแนนต้อง
<laughs> อืม
ควายนะครับ
ถ้าตัวนี้นะอ่า ถ้าจะให้ยายดง ตัดสิน
อืม
อ่า ถ้าอย่างนี้จะจะต้องตัดสินดีทั้งสองตัวดีคนละอย่างตัวหนึ่ง นาจะเก่ง
เออ
ลำโตเก่งอ่าตัวหนึ่งอ่าสิแพ้เรื่องท้ายและหางเนาะคุณลุงเนาะ
เออ
ครับ
อ่า ก็ต่อไปว่าผลคุ้ย
ทีนี้ทำไมคะแนนเท่ากัน
เออ
กรรมการถึงให้จูง
เออจงเดิน
จะจะดูว่าเท้ารอยเท้าจะเหยียบกันไหม
เออการเดิน
มาเบิ้งมาดิพี่น้องครับ
เออ
ถ้าร้อยเท้าเหยียบนี่ดีป่ะครับ
<laughs> ดีเท้าหลังเหยียบหรือหรือจะล้ำสักนิดหนึ่งแต่ถ้าอย่างน้อยก็ต้องเหยียบเหยียบ
เอาเหยียบหรือไม่เหยียบ
ทีนี้ ต้องเหยียบ
ต้องเหยียบ
อ่าหรือล้ำนิดหนึ่ง
เอาพี่น้องครับมาเบิ่งตอนยางมาดิพี่น้องครับ
เอาเดินเดินเดินหน้าหน้าเดิน
<laughs> ดูดูสังเกตเท้าตัวนี้
คุณลุงเป็นยังไงตัวนี้ครับ
ครับเหยียบ เหยียบดีมาก
ไปไปลูกไป
พอดีเลย
ครับ
ถ้าไม่เหยียบมันหมายความว่ายังไงครับคุณลุงครับ
ก็เชื่อมากกว่าสองตัว
คือมันจะมีเท้าใดเท้าหนึ่ง
มากกว่าพี่
อย่างสมมติว่าท่านล่ารางวัลมากบางทีมันล้ามันเออหรือมันอะไรต่างๆมันมันจะในวันนั้นอาจจะไม่สมบูรณ์
เชื่อหนาบ้างงามเด้ เออ
เดินไปเข้ารอย
แน่ดีกว่าพุ่น
เดินไม่เข้ารอยไม่สง่างาม
อ
เนี่ย
สมมตินางสาวไทยเดินกระเพกข้างหนึ่งเนี่ยคุณจะ
ืม
เออจะไปที
เลือกไหมล่ะ
เ
ต่อให้หน้าสวยเหมือน
ได้บอกให้
ออ
นางฟ้าจะเอาไหมล่ะ
ข้าเจ้าขั้วแม่พันธุ์
เราต้องมาดูการสมบูรณ์วัยในวันนั้น
<laughs> ครับ
ความพร้อมของแกในวันนั้น
ครับผม
มาเบิ่งตัวนี้ครับเอา
ตัวนี้
ทีนี้ครับมาเบิ่งตัวนี้โอ้ถือว่ามือนี้ได้ความรู้ครับ
<laughs> ดีก็เหยียบ
อันนี้ก็ดี
แสดงว่าสมบูรณ์ สมบูรณ์ทั้งสองตัวแต่ว่า นอกจากนี้กรรมการเขาจะดูลักษณะการจูงด้วย
เออ
สมัยก่อนมันจะมีไอ้เรื่องกระบี่นะกระบี่อยู่ที่ใจอ่ะคนฝึกกระบี่ต้องเอากระบี่กับตัวกับใจให้อยู่อันเดียวกัน
บอก
โอ
คนจูงควายก็เช่นเดียวกันนะฮะ
้
ไปโอ้
อย่างอย่างตัวนี้น้องอาจจะมาใหม่ควายกับน้องยังไม่สื่อสารกัน
โอ้จูงไปไม่ต้องหาใจดำหรอกจูงไปเลย ปลูกให้ต้องปลูกให้เข้า
เออ
อย่างตัวนั้นจะลงตัวเ
มาเนี่ย
เออ
ขาจะพาไปไหนไม่ต้องตีเขาจะเดินเนี้ยก็จะรู้
ปลูกให้เข้ามาเนี่ย
เนี่ยก็ถือว่าในการจูง นอกจาก รอยเท้าเหยียบกันแล้วการเชื่อฟัง
เออนี่ดินี่ดิ
ผู้จูงอ่ะตัวนั้นจะเชื่อฟังได้ดีกว่า
อันนี้ อันนี้คือความพร้อมในเรื่องของการเข้าสนาม
คือเขาจะเลือกตัวที่ดีที่สุด
เข้าไปไหม
ดังนั้นตัวที่พร้อมที่สุดดีที่สุดเขาจะต้องเอาตัวนั้น
อ๋อมิฉะนั้นการเข้าสนามคนกับควายต้องไปด้วยกัน
ลงไปอุ้มลงไปเอาแต่เข้ามัน
ต้องไปด้วยกัน เดี๋ยวนี้มันมีแล้ว เมื่อก่อนมันจะมีเด็กรับจูงม้าแล้วก็เด็กรับจูงวัว
เออ
บางทีเด็กจูงวัวเนี่ยมันฝึกมามันอยู่สุราษฎร์แต่เขาประกวดที่บึงสามพันอ่ะเขาออกค่าเครื่องบินให้มันมาจูงโดยเฉพาะเลย
สูงอะไรตัวนี้
ร้อยสี่สิบ
แต่ควายเขาเรียกมือน้ำแต่ยังยังไม่นี่อย่างเสียสมบัติทำไมต้องให้เจ๊ร้านจูง
ฮะ
เออ
ทุกครั้ง เพราะเขาจะฝึกให้เจ๊ร้านอยู่กับตัวนั้นเลย
เป็นมือน้ำเป็นพี่เลี้ยง
ครับผม ครับต่อไปแต่เราอ่ะบางทีโอเค อย่างน้องเอียวหรือท่าน ไหมอ่ะเขาก็เริ่มใช้วิธีนี้แล้วแต่เรายังไม่ได้ ฝึก มีหลักสูตรการจูงควายแต่เราจะเอาคนที่พร้อมก่อน ก็คือคล้ายๆเวลา ประกวดฮะเขาจะให้จูง ตามเข็มนาฬิกาดังนั้นคนจูงจะอยู่ข้างนอก
เนี่ยเหรอ
เออ
กรรมการกลางสนามก็จะได้ดูลำตัวชัดเจน
อื
นี่นี่อย่างอย่างนี้ท่านจะดูชัดเจนดูทั้งการเดินบางครั้งตั้งแต่เข้า
ม
เออไป
สนามแล้วกรรมการเห็น
เออนั่งนั่งพี่แม่
อ่า มันเคยมีควายตัวหนึ่งระดับแกรนด์แชมป์นะครับ ไปประกวดสมบูรณ์ แต่วันนั้นลง บังเอิญตรงนั้นเขาปูฟางไว้แต่ใต้ฟางมันจะมีรากก้ามปูแล้วไงไปเหยียบ รากก้ามปูพอจะเดินอะเท้ามันเขยกเขกเขาคัดออกรอบแรก
เออ โอ
<laughs> ซึ่ง้ซึ่งเป็นแกรนด์แชมป์หลายสนาม อืม ก็
อันนี้เราต้องดูว่าความพร้อมในสนามเนาะ
ความพร้อมณวันนั้น
นี่คือแม่พันธุ์อ่ะคุณลุง
แล้วต่อจากนั้นก็ คุยเรื่องเล็บ เล็บมันมีเล็บอะไรบ้างอ่ะ
เล็บม่นคุณลุงพูดเลยครับผมให้คุณลุง
คือถ้าเราไม่ได้แต่งบางตัวมันเกิดมา ด้วยพรสวรรค์แล้วก็ด้วยการเลี้ยง อย่างถ้าเกิดมาลักษณะดี เลี้ยงจูงควายจะต้องจูงเดินอย่างน้อยอ่ะ มันจะต้องเดินได้อย่างน้อยสามชั่วโมงเล็บมันจะสึกโดยธรรมชาติดังนั้นเล็บมันจะเป็นเหมือนกะลามะพร้าว
อืม
แต่สมัยนี้เขามีเครื่องตะไบเครื่องอะไรเขาเขาทำได้เพราะว่าถ้าถ้าเรา
อ่ะ
ผูกมันไว้เนี่ยมันจะเล็บออกมาไม่มีการสึกหรอมันจะเดินตับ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 เหมือนตีนเป็ด
อ่ะครับ
คำว่าตีนเป็ดอะ ในสมัยก่อนเนี่ย เวลาไถนาหรือลากเกวียนมันจะไม่จิก ถ้าตีนเป็ดมันตับตับมันก็จะเดินลื่นๆถ้ามันจิกเนี่ยมันจะสามารถ
อ๋อ
ลากไถได้แข็งแรงดังนั้นเราจะต้องเอาควายที่ ที่ที่จิก ที่จิกดิน อันนี้ทั้งศาสตร์ ปราชญ์ชาวบ้าน และของกรมปศุสัตว์มีความเห็นตรงกันในเรื่องนี้นะครับ
อ๋อ
นี่นี่เรื่องเล็บแล้วก็กีบจะต้องไม่ห่าง จะต้องมนอย่างตัวนี้ถือว่าว่าดีแต่ถ้า แล้วก็ กลีบใหญ่ด้วย เหมือนควายสายอุทัยอ่ะสายกำนันโป๊เนี่ย
อืมครับ อื
ตรงนี้จะใหญ่มาก
ม
เรียกว่า ถ้าไปแกงขี้เหล็กก็ได้ชามใหญ่เลย <laughs> อันนี้นี้เมื่อกี้ท่านถามเรื่องกลีบเท้าใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ก็แสดงถึงความแข็งแรง แล้วก็การยืนตรงเนี่ยมันจะรับน้ำหนักความสมดุลไปก็ก็ดี
อ
อ่าอันืนี้อันนี้แม่พันธุ์
ม
แต่ข้อนี้โชคดีตั้งใจหรือเปล่าไม่ครับนะฮะเลือกควายตู้รถไฟได้ได้ทุกตัว
โอ
จะจะเป็น้ยาวยาวได้ได้ทุกตัวอย่างว่าท่านดู ถ้ามันกลมกลืนเนี่ยแค่แค่นี้มันก็กลมกลืนแล้วนี่มันยาวกว่าปกติเป็นคืบ
อื
แล้วหลังเขาก็ไม่แอนมาก
ม
ตอนนี้ท้องอยู่เปล่าน้อง
ท้องครับ
อ่าอุ้มท้องก็คล้อยมานิดนึง
ท้องห้าเดือนครับ
อ้าว
อืม
ต่อจากนั้นก็คงน่าจะให้พี่อุ้มคุยซะก่อนครับ
อ่าอุ้ม
ครับผมควายตัวนี้เนาะครับเป็นลูกของไอ้เพิ่มโชคซีพีที่ไอ้ ไทบ้านเพิ่นผสมไว้แม่เพิ่นเป็นควายของของหลวงเอาไม่ไทบ้าน เลี้ยงครับ
อืม
ใบ บังเอิญเพิ่นไปผสมไว้ ก็เลยไปเห็นตั้งแต่เป็นสาวพุ่นล่ะ
ครับ
เพิ่นได้ลูกตัวหนึ่ง นำเข้าเจ้าบัดนี้ลูกตัวสองก็เลยไปขอว่าแบ่งเพิ่นมาครับไปก่อน้
โอ
กลับมาเลี้ยงอยู่นี่ก็ได้ลูกอ่า สามตัวครับ ตัว ตัวหนึ่งขายให้พี่อุ่นไปครับ
โอ
เป็นควายเผือก้
ใจแสวงฟาร์ม
ชื่อมะลิครับใช่ครับ
พอพันธุ์ก็คือตัวไหนครับตัวนั้น
พี่อุ่น ไอตัวตัวนั่น แก้วขวัญครับ
แก้วขวัญแก้วขวัญก็คือออกจากพี่ พี่อุ่นเนาะตอนนั้นเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
พี่อุ่นจะมีพ่อพันธุ์หลายๆตัวคุณลุงมีตัวไหนบ้าง
ตระกูลบิ๊กอะอุ่นจะมีนั้น แล้วก็แก้วฟ้า ควายเผือกที่ใหญ่ที่สุดก็เคยอยู่กับอุ่น
โอ้
แล้วก็เดี๋ยว อีกหลายตัว
ใช่ครับหลายตัว
เพราะว่าปีที่แล้วคอกอุ่นล่ารางวัลได้มากที่สุด
โอ
<laughs> จังหวัดห้นองบัวลำพูได้ถ้วยรางวัลมากที่สุดแต่ฟาร์มที่ได้มากที่สุดคือฟาร์มเสี่ยอุ่น
โอ
หลายตัว้ แล้วงั้นก็รับรองได้ว่าถ้ามาจากฟาร์มเสี่ยอุ่นก็คือผ่าน
ถ้าพี่อุ่นมาเห็นเมื่อนั้นเรามาขอซื้อก็คือควายลูกเล่าบ่ธรรมดา
ก็ได้เดือนหนึ่งครับเพิ่นมาเพิ่นมาจองเลยครับ
ได้เท่าไหร่ครับราคาที่พี่อุ่นขอแบ่งเมื่อนั้น
ขายให้เพิ่นบ่แพงครับขายให้เพิ่นแสนเดียวตอนนั้น
โอ้ย ตอนนี้อายุจักปีแล้วครับ
อ่า ไอเดือนกันยานี่น่าจะเต็มสองปีครับ
โอ้กันยานี่
ยี่สิบสามกันยาถ้าจะ
อืมตอนนี้ก็คือ
ก็ท่าน
ครับ
เพิ่นไปจังไหนมาจังไหนมีลูกน้อยวะครับนี่
ไอ ไอตัวนี้ เพิ่นท้องบิ๊กเบิร์ดเมื่อกี้แล้วไอ้บังเอิญว่า ครบกำหนดคลอดแล้วลูกเพิ่นออกมาเพิ่นเลยตาย
บิ๊กเบิร์ดเจ้าของโดมก็คือ
ก็อุ่นอีกนั่นแหละ
เออ
<laughs> วนเวียนอยู่แถวอุ่นนี่แหละตระกูลบิ๊ก
เพิ่นเพิ่นก็เลยเพิ่นลูกเพิ่นตายเป็นตัวเมียอีกครับตายแล้วได้ยี่สิบมื้อเพิ่นเลยขึ้น เอาไปผสมกับไอ้ไข่มุกขาวตอนนี้ท้องไข่มุกขาวห้าเดือน
ไข่มุกขาวก็คือ
ของ
ของ
โนไอ้
น้าไหมบ้านโนนคูนครอบควาย
น้าไหมอ่ะ พงศักดิ์แก้ววังชัยอ่ะ
เออ รอกี่เดือนแล้วครับ
ห้าเดือนครับ
นี่ห้าเดือนแล้วพี่น้องครับ
แต่เป็นท้องที่สมบูรณ์นะ
ครับผม
อืมสูงเท่าไหร่นอนนี่เนาะ
สี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้า
แม่นครับ
นะครับ เอาตัวไหนที่อยากให้ราคามือนี่มีมีมาให้เห็นมือนี่กะสี่โตน้ำกัน
แม่นครับ
นะครับเป็นโตที่เด็ดเลยนะครับซื้อฟาร์มซื้อว่าจังไหนก็ครับ
เพชรชัยวัฒน์ฟาร์มครับ
ก็คือพี่อุ้มเลย
แม่นครับ
ให้เบอร์โทรติดต่อนะครับ
ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ หกครับ
อีกครั้งอีกครั้งช้าๆ
ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ หกครับ
บ้าน
บ้านโนนสูง ตำบลบ้านถิ่นอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
นี่แล้วพี่น้องครับ ที่ขาดว่าได้อยากให้ฝากพี่น้องจักหน่อยแน่
ฝากกันหน่อยเนาะครับ
สำหรับเยาวชนหรือ ผู้บทเยาวชนที่ขึ้นมาแล้วกับผู้กำลังมองหาครับ
ครับ
รุ่นพี่รุ่นน้องครับผู้ยุคสมัยใหม่ที่วันอยากเลี้ยงควายครับฝากจักหน่อยแน่เลี้ยงควายยากบ่อย่างสินะครับ
ครับ ครับก็ ก็ไอ้ฝากไปเยาวชนนั่นแหละเนาะครับเนาะ
เออ
อุ้มก็ยัง อายุบ่ทันหลาย
เออครับ
แต่ก็ เลี้ยงควายมาหลายปีแล้วครับ
ครับ
ก็อยากให้มาเลี้ยงอยู่เลี้ยงควายนั่นดีอีหลี ได้เห็นเงินแสนเงินล้านก็ย้อนควายเนี่ยแหละครับ
โอ้ยกะที่ขาดบ่ได้ครับต้องขอบคุณผู้
นี่
ครับ
อืม
ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
นี่แหละเออ
ผู้สนับสนุนผู้
ไม่เอาหมวกออก
ครับ
เอาหมวกออก
อุปการะนะครับก็คือแม่ของพี่อุ้มเนาะ
นี่แหละ อืม
แมนครับ
อืมอืมอืม
นี่แม่มาอยู่ไกลๆมาแนะนำชื่อก่อนเด้อครับแม่เป็นจังไหนคือคือได้มี
เออ
เออคือได้มีโมเมนต์ที่เป็นแบบนี้ครับเอาฝากจักหน่อยคิดจังไหนช่วงพี่อุ้มเอาควายมาเลี้ยงช่วงนั้นครับแม่
ลูกอยากเลี้ยงค่ะแม่ก็เลยปล่อยเขาค่ะ
หนีบหนีบให้แม่หน่อย
โอ
ลำพัง้แม่แม่บ่นี่แม่บ่บ่บ่ลึงแบบ
เออแม่กับแบบ
จ้ะ
แม่กับบ่ได้เลี้ยงควายมาเนาะแต่พี่อุ้มก็ด้วยใจมาก
ค่ะ
แมนครับ
จ้ะเขามักก็เลยต้องตามใจเขาค่ะ
กะ พอตาตามใจแล้วพี่อุ้มกับพ่อยอ่าสั่งรายได้ในตรงนี้ได้แต่จริงๆเราพี่อุ้มก็ด้วยใจมากเนาะ
ก็
แมนครับ
ถามว่ามักคงอยู่นำบ่ได้เนาะ
แมนครับ ก็เลี้ยงกับแม่สองคน
แม่ เป็นยังไงแม่ยิ้มแล้วดีใจเพราะสมือนี่ครับ
<laughs> ก็
ที่พี่อุ้มมาได้ถึงขนาดนี้ครับ
ค่ะก็ดีใจอยู่ค่ะ
พี่อุ้มเริ่มเลี้ยงตั้งแต่จักปีแล้วก็
ว่ามันสี่ปีแล้วบ่ค่ะสี่ปีห้าปีประมาณนี้แหละค่ะ
ห้า
จนได้มีควายงามอยู่ในคอกปัจจุบันของพี่อุ้มก็มีทั้งหมดจักตัวก็ครับ
ค่ะ
ตอนนี้มีมีสามตัวครับ
เออ
จงไว้ จงไว้สามตัว
ยุใส่อีกเกาะส่วนหนึ่ง
ไออยู่หน้าครับ
อันนั้นก็มี
แมนครับ
อันนั้นราคาเงินหมื่นมีบอ
แมนครับ
ให้พี่น้องมาหาได้อยู่เนาะ
มาได้ครับ
อีแม่ อีแม่อีแม่
ค่ะ ค่ะ
ขันพี่อุ้มมาอยู่มาคุยกับพี่น้องได้บอ เนาะ
ได้คือเก่าแล้วครับ
<laughs> ค่ะค่ะ
แม่แม่ซื้อหยังเกาะ
เสงี่ยมค่ะ
ฮะ
เสงี่ยมค่ะ
แม่เงียม
ค่ะ
แม่เงียมเอานี่แหละครับอยู่กับพี่อุ้ม
เอาบัดนี้ที่ให้ฝากกันได้บัด
ฝากให้พี่น้องผู้กำลังอยู่ทางไกล
โอ้เอาบัดนี้ได้ที่ฝากพี่น้องป้องปายที่เคารพรักสุขทุกคนผู้อยู่ทางไกลเออ
โอ้ย นี่ดู
การซื้อควายแต่พ่อแต่แม่เพิ่นสอนอย่าอยากซื้อพ่อตายอย่าขายพ่อให้ให้จำไว้เด้อให้จำไว้คำนี้เป็นอุทาหรณ์และเป็นเครื่องสอนใจสุผู้สุคนที่ที่ผู้สิเขานำมาเรียนใหม่อย่าสิหมายถึงว่าการนับหนึ่งก็จะสิไปนับฮอดสิบโลดนับหนึ่งก็นับสองนับสามนับสี่นับห้านับหกนับเจ็ดนับแปดนับเก้านับสิบอย่าสิไปนับฮอด หนึ่งและศูนย์เนาะคุณลุงและสิบเนาะมันตกมามันเจ็บ
ครับ ครับ
เออ ให้ฝากเด้อเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงที่รับส้มวิดีโอนี่เออ ควายทุกโตมีเจ้าของและดีทุกโตเออมันจะหาเจ้าของมันเองเอาครับผมอาคุณลุง
ครับ เช่นเดียวกันนะวันนี้ท่านก็ได้รับความรู้จากปราชญ์ชาวบ้าน ในเรื่องขวัญควายลักษณะควายเป็นยังไง แล้วทางราชการเขาเอาลักษณะไหน ในเป็นเกณฑ์การตัดสินควายงามควายดีก็ถือว่าเพชรชัยวัฒน์ฟาร์มวันนี้มาโชว์ทั้งสี่ตัวก็เป็นควายที่มีลักษณะดีผ่าน
เดี๋ยวจะฟังพูดเดียว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวครับก็ถือไปเป็นลักษณะดีแล้วอีกหนึ่งนะคือทั้งครอบครัวทั้งคุณแม่คุณลูกคุณหลานก็มีใจด้วยกันหมดก็เลยก็เลยจะจะเป็นไปในทางที่ดีครับ
อ่า
นี่ล่ะพี่น้องครับเป็นภาพร่วมที่
อ่า
หลายๆท่านหลายๆคนกำลังหาความสุข ความสุขที่หาซื้อบ่ได้
เออ
อยู่นำคนอีสานนี่ก็คือการเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย Happy Family ความสุขของครอบครัว
ก่อนที่จบมื้อนี้กะ ขออำนวยอวยพรให้เด้อพี่น้องเฮาสู่ปู่ทุกคนที่รับชมรับฟังนี่ อ่าก็ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องเกษตรกร ผู้รับชมอ่าสุปู่สุคนอ่าให้มีแต่ความสุขให้มีแต่ความเจริญมีอายุวันนะสุขะภาระปฏิภาณธนสารสมบัติขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยหลวงพ่อเจริญและนำสมรักษาเด้อ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญคิดอันใดก็ให้สมมาตรปรารถนาให้ได้งัวได้ควายเด้อให้เลี้ยงควายดอนให้ได้ไปโตเขาค่ำให้เลี้ยงควายดำให้ได้ไปโตเขาแก้วเลี้ยงง่ายแล้วให้ได้เงินล้านเงินล้านสุปู่สุคนเด้อฝากพี่น้องป้องป่ายสุคนสุปู่สุคนเด้อสาธุ
คร
อ้าวสุขสวัสดีสุปู่สุคนเด้อเอา
ับสาธุ
บายบายพี่น้องครับ
อืม